เดี๋ยวผมจะลองมาหมุนสองล้อพร้อมกันดู อันไหนมันจะหยุดก่อนกัน หนึ่ง สอง สาม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
คลิปนี้ผมจะมาทดสอบอะไรบางอย่างให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หลังจากที่มีคลิปหนึ่งผมได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำล้อหลังให้มันลื่น ซึ่งคลิปนั้นก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับ ผมว่าผมทำแล้วตอนที่ทดสอบให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน ผมไม่ได้ใส่โซ่ มันก็เลยทำให้ล้อหลังมันลื่นมาก โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาใส่โซ่ แล้วก็จะทำการหมุนทดสอบให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ผมว่ามันลื่นจริงไหมนะ ซึ่งครั้งนี้ผมจะทดสอบเปรียบเทียบกันกับ อีหมูแดงของผมแล้วก็เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ซึ่งเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันยังไม่ได้ทำอะไร มันเป็นเดิมๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็มีความลื่นระดับหนึ่งแต่จะลื่นขนาดไหนเมื่อเทียบกับ อีหมูแดงที่มีการปรับแต่งแล้วก็มีการปรับแต่งอยู่สองอย่างก็จะมีในส่วนของล้อหลังล้อหลังนี้ก็คือทำลูกปืนให้มันลื่น ซึ่งการทำก็แค่การล้างทำความสะอาด แล้วก็เปิดฝาซีลของลูกปืนออก ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการทำในเครื่อง ซึ่งการทำในเครื่องที่ทำให้ล้อหลังลื่นมากกว่าปกติเนี่ยมันก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละวิธีเราก็สามารถไปหาดูใน YouTube เหมือนเดิมมีเยอะมากพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันได้เลยไป ตอนแรกนี้มาดูล้อที่จะนำมาทดสอบกันก่อนดีกว่านะครับ มันมีลักษณะยังไงบ้าง โอเค ภายนอกก็เป็นล้อปกตินะครับเป็นล้อโล แล้วก็ยางที่ใช้ก็จะเป็น ห้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด ปกติของยางตลาดทั่วไปเลยนะครับผม แล้วก็สเตอร์ ยังเป็นสเตอร์เดิมโรงงาน โซ่ยังเป็นโซ่เดิมของโรงงานก็คือ จะเป็นไซส์ขนาด สี่สองศูนย์ โอเค สเตอร์ก็เป็น สิบสี่ สามเจ็ด มันก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะลื่นขนาดไหนนะครับ อันนี้คือล้อของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี ที่จะนำมาทดสอบว่ามันจะลื่นขนาดไหนกับล้อเดิมๆ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูล้อของเจ้าหมูแดงนั่นเอง มันจะลื่นขนาดไหนหลังจากที่เราปรับทำให้มันลื่น โอเค ก็ไปดูกันเลยไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ล้อเจ้าหมูแดง ก็คือคันที่ผมได้ทำการ ปรับให้มันลื่น ก็จะมีปรับลูกปืน กับเฟืองเกียร์ข้างใน ให้มันมีความลื่นเพิ่มขึ้นจาก standard นิดหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าใส่โซ่แล้วมันจะลื่นได้ขนาดไหน แต่ว่ามันจะแตกต่างกับคันของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี อยู่ นิดนึงจุดเดียวนั่นก็คือสเตอร์หลัง อันเดียวเลยที่แตกต่างกัน ตัวนี้จะเป็นเบอร์ สามสิบสาม ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี จะเป็นเบอร์ สามสิบเจ็ด ซึ่งมันก็ต่างกันอยู่ สี่ ฟัน แต่จะส่งผล กับความลื่นของล้อหรือไม่นั้น อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบ โอเค เราก็มาเริ่มการทดสอบกันเลย ครั้งแรกนี้ผมจะลองหมุนล้อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ให้ดูก่อนกับล้อแบบเดิมๆที่ยังไม่ได้มีการปรับแต่งนะ ว่ามันจะหมุนได้นานขนาดไหน มันจะหมุนได้ถึงนาทีหรือไม่นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ไป เพื่อนๆก็ลองจับเวลากันดูนะครับว่า มันจะหมุนได้นานถึงนาทีไหมหรือกี่วิ โอเค แรงที่ผมใช้หมุน ก็ปกตินะครับ ไม่ได้แบบออกแรงจนเยอะขนาดแบบที่ว่า ทิ้งทั้งตัวอะไรประมาณนั้น โอเค ไปหมุนกันเลยดีกว่า เริ่ม โอเค ได้กี่วิ มันไม่ถึง สามสิบ วิด้วยซ้ำนะครับ ก็สังเกต เวลาหยุดของล้อหลังของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี มันจะหยุด แบบนิ่งๆเลย คือไม่มีแบบเคลื่อนไปเคลื่อนมาอีกนะครับ โอเค ก็มาดูเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เจ้าหมูแดงกันดู ว่าหลังจากที่เราทำไปแล้ว หมุนแล้วมันจะเป็นแบบไหน โอเค ไป เริ่มจับเวลากันด้วยนะครับ ทุกคนว่ามันจะหมุนได้นานขนาดไหน โอเค ก็ไม่ถือว่านานมากนะครับ แต่ก็นานแล้วก็ลื่นกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี เดิมๆอยู่ ถามว่ามันลื่นแตกต่างกันไหม ผมบอกเลยว่าลื่นแตกต่างกัน แต่มันอาจจะไม่ลื่นมากจนแบบว่าหมุนเป็นนาทีเลยนะครับ โอเค สุดท้ายเดี๋ยวผมจะลองมาหมุนสองล้อพร้อมกันดู ว่าอันไหนมันจะหยุดก่อนกัน พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย โอเคหวังว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดทั้งสองล้อนะ โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะหมุนโดยใช้มือทั้งสองข้างนะ พยายามจะให้แรงมันเท่ากันนะครับผม อย่าว่ากันก็แล้วกันนะ โอเค ไป พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม โอเค เพื่อนๆชัดเจนนะครับ เห็นไหมว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี เดิมๆ คันนั้นนะ มันจะหยุดก่อน อีหมูแดง แล้วอีหมูแดงก็จะหมุนไปต่ออีกนิดนึงนะครับ มันก็ ไม่ได้นานขนาดที่เป็นแบบว่า หนึ่ง นาทีนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมกันมาเรื่อยๆนะครับ จะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ